นัก sociology หรือนักสังคมวิทยาระดับโลกเนี่ยแม้แต่ระดับประเทศเนี่ยเขาคิดถึงเขาพูดถึงเรื่องความขัดแย้งกันยังไงนะครับ เรากลับมาดูกันที่ unit นี้นะครับว่าความขัดแย้งมันคืออะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนไทยเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยผมเล่าประสบการณ์ให้ฟังนิดนึงผมเรียนกับอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยนะครับปรากฏว่าท่านสอนอะไรรู้ไหมฮะสอนผสมคำครับสอนผสมคำว่าคำนี้มาจากคำนี้บวกกับคำนี้ผมก็แบบ แกจะสอนทำไมเนี่ยเราไม่ได้อยากรู้เลยคำนี้คือแปลว่าอะไรคำนี้แปลว่าอะไรแต่จริงๆแล้วมันคือการเรียนรากครับรากที่ไปที่มาเรียน background เรียนเบื้องหลังเรียนให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วคำพวกนี้มาจากอะไรความหมายอะไรและเมื่อผสมกันแล้วเนี่ยมันมีความหมายเนี่ยที่กว้างขึ้นมากขึ้น หรือแคบลงอย่างไรนะครับเมื่อเราเข้าใจคำเนี่ยเราจะเข้าใจความหมายเมื่อเราเข้าใจความหมายเราจะสามารถเข้าใจปรากฏการณ์หรือสิ่งต่างๆที่คำคำนั้นไปประกอบอยู่ในประโยคหรือในบริบทต่างๆได้ดียิ่งขึ้น พอพูดไปอย่างนี้แล้วผมก็เลยจะ present ให้นักศึกษาได้เข้าใจว่าความขัดแย้งเนี่ยมันเป็นคำผสมเหมือนกันครับขัดแย้งเนี่ยมันมีกี่คำครับมันมีสองคำผสมกันก็คือคำว่าขัดและคำว่าแย้งแล้วผมก็ไม่ได้พูดเองว่ามันหมายความว่าอะไรครับจริงๆแล้วเนี่ยพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ยได้ให้ความหมายไว้ชัดเลยครับได้ให้ความหมายไว้ในพจนานุกรมเลยว่าขัดเนี่ยหมายถึงไม่ทำตามครับฝ่าฝืนขืนไว้เช่นขัดคำสั่งนะครับหรือหมายถึงแย้งกันไม่ลงรอยกันเห็นไหมครับขัดคำเดียวแต่มันโยงไปถึงคำว่าแย้งได้ด้วยนะครับ ส่วนคำว่าแย้งแล้วเนี่ยเขาก็มีระบุไว้ด้วยนะครับว่าคำว่าแย้งเนี่ยหมายถึงไม่ตรงหรือลงรอยกันนะครับไม่ตรงหรือลงรอยมันก็เลยแย้งกันนะครับผมเช่นความเห็นแย้งกันข้อความเห็นแย้งกันความเห็นแย้งกันคืออะไรครับความเห็นไม่ตรงหรือไม่ลงรอยกันถูกไหมครับข้อความแย้งกันก็คือข้อความที่มันไม่ parallel หรือมันไม่ไปในทางทิศทางเดียวกันหรือมันแย้งขัดหรือแย้งกันเองนะครับและให้ความหมายคำว่าขัดแย้งไว้ด้วยนะครับนอกจากให้ความหมายคำว่าขัดหรือแย้งแล้วเนี่ยคำว่าขัดแย้งเมื่อผสมกันแล้วเนี่ยเขาก็ให้ไว้เลยว่าไม่ลงรอยกันอันนี้คือความหมายที่พจนานุกรมเราให้ไว้นะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยพอฟังไปแล้วเนี่ย ความขัดแย้งจึงหมายถึงการกระทำที่มีทั้งขัดและแย้งกันไม่ลงรอยกันมีการขัดขืนมีการต่อต้านกันง่ายๆอันนี้ก็อาจจะ make sense ที่ทุกคนฟังแล้วอาจจะรับรู้เข้าใจร่วมกันนะครับผม คราวนี้เนี่ยเราไปดูบ้างว่าพจนานุกรมเราบอกอย่างนั้นว่าขัดหรือแย้งเนี่ยมันคืออะไรแล้วเนี่ยเราไปดูนักสังคมวิทยาแล้วก็ท่านนี้เนี่ยเป็นนักอาชญาวิทยาชื่อดังด้วยนะครับจาก King College ที่ลอนดอนที่ประเทศอังกฤษนะครับคริสโตเฟอร์มัวร์เนี่ยได้ให้ความหมายของความขัดแย้งไว้ว่าความขัดแย้งเนี่ยเป็นการต่อสู้กันหรือการแข่งขันกันระหว่างความคิดครับความเห็นความสนใจผลประโยชน์มุมมองรสนิยมค่านิยมแนวทางความชอบอำนาจสถานภาพและทรัพยากรและอื่นๆอีกมากมายเลยครับแต่ขัดแย้งนะครับพอจะเห็นอะไรไหมฮะขัดแย้งมันต้องมีสิ่งสองสิ่งประกอบกันครับที่ขัดหรือแย้งกันถ้าเป็นสิ่งเดียวมันจะขัดกับแย้งตัวเองได้ไหมครับก็อาจได้นะ เราอาจจะขัดแย้งกับตัวเองก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาจะไปขัดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันควรจะขัดกัน2คนถูกไหมฮะคริสโตเฟอร์เขาก็เลยมัวเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นในลักษณะของความเห็นรวมถึงอำนาจด้วยนะอันนี้ที่สำคัญคือเขาบอกเลยว่าอำนาจด้วยรสนิยมอย่างเงี้ยฮะผมชอบอาหารอีสานอีกคนหนึ่งรู้สึกชอบอาหารเหนือคนที่ชอบอาหารเหนืออาจจะไม่ชอบอาหารอีสานหรืออาจจะชอบอาหารอีสานก็ได้เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดความขัดหรือแย้งกันก็ได้นะครับอีกท่านหนึ่งที่ผมอยากจะ present ก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดร.จุฑารัตน์เอื้ออำนวยครับท่านอาจารย์จุฑารัตน์เอื้ออำนวยเนี่ยเป็นท่านอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับปัจจุบันนี้ท่านก็เกษียณละนะครับท่านก็ได้ให้ความหมายไว้ไปในทางทิศทางเดียวกับนักวิชาการอื่นๆรวมถึงคริสโตเฟอร์มัวร์เลยว่าความขัดแย้งเนี่ยคือการที่แต่ละฝ่ายต่างมีความต้องการแต่ละฝ่ายต้องการนะครับและความต้องการของแต่ละฝ่ายไปด้วยกันไม่ได้ครับแต่ละฝ่ายเนี่ยไปด้วยกันไม่ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นความต้องการในสิ่งที่เป็นเป้าหมายเดียวกันอย่างแท้จริงหรือความต้องการเพียงเพื่อแสดงศักยภาพวิธีการที่จะต้องการได้มาซึ่งสิ่งนั้นๆหรือความสัมพันธ์ทางลบระหว่างบุคคลที่เกี่ยวข้องในจุดหมายหรือวิธีการทั้งสองอย่างก็ตามนะฮะมันก็ขัดหรือแย้งกันนี่คือการขัดหรือแย้งกันที่อาจารย์จุฑารัตน์ท่านได้กรุณาพูดไว้อีกคนหนึ่งที่ผมจะไม่พูดถึงท่านไม่ได้เลยก็คือเป็นนักสังคมวิทยาและนักสันติศึกษานะครับที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากๆนะครับก็คือท่าน โยฮันกันตุงนะครับกันตุงได้พูดถึงความขัดแย้งไว้ว่าความขัดแย้งเนี่ยมักจะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของพฤติกรรมบุคคล อันนี้เป็นนักสังคมวิทยาเห็นไหมฮะขัดแย้งเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของสังคมเป็นเรื่องของคนเป็นเรื่องของมนุษย์หมายถึงการที่บุคคลหรือกลุ่มบุคคลเนี่ยมีทัศนคติที่เป็นอคติไม่มีความสอดคล้องกันอคติคืออะไรครับอคติคือทางลบนะครับทางลบก็คือทางตรงกันข้ามถูกไหมครับและนำไปสู่พฤติกรรมทางลบด้วยนะครับแล้วก็เกิดการทำร้ายร่างกายอาจจะเกิดการกระทำที่ความเสียหายของขัดแย้งหรือแม้แต่ตนเองเห็นไหมครับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าความขัดแย้งเนี่ยโอเคมองกว้างๆเนี่ยมันอาจจะเกิดจากคนสองคนสิ่งสองสิ่งมาขัดหรือแย้งกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราซึ่งเป็นปัจเจกบุคคลเนี่ย individual เนี่ยก็อาจจะขัดหรือแย้งเคยไหมครับรู้สึกแบบ แม่วันนี้ฉันอยากกินอันนี้จังเลยอ่ะ แต่ไม่เอาอ่ะไม่กินดีกว่ารู้สึกว่าร้อนใน อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความขัดหรือแย้งในตัวตนของคนได้แต่จริงๆแล้วมันคือความขัดแย้งอะไรครับความคิดสองอย่างเห็นไหมครับพอมันไปทางเดียวกันก็ไม่ขัดหรือแย้งแต่พอมันขัดกันเนี่ยมันคนละทางกันมันเลยขัดหรือแย้งกันนะครับ คราวนี้อีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็น นักคิดซึ่งเป็นนักสันติวิธีแล้วก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงมีคุณูปการกับบ้านเมืองเรามากอีกท่านหนึ่งก็คือท่านอาจารย์วันชัยวัฒนศัพท์ครับท่านอาจารย์วันชัยให้ความหมายของคำว่าความขัดแย้งไว้ว่าหมายถึงความไม่ลงรอยกันหรือสภาวะที่ไม่เห็นพ้องต้องกันหรือความเป็นปฏิปักษ์กันระหว่างบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปครับอันนี้ท่านมองถึงความขัดแย้งที่เป็นความขัดแย้งที่ส่งผลต่อสังคมหรือความขัดแย้งที่ส่งผลในทางลบนะครับที่จะเกิด Impact ได้เนี่ยโดยพยายามโต้แย้งกันในคุณค่าของประเด็นหรือการเกิดการแข่งขันกันในเรื่องของอำนาจครับ เห็นไหมครับทุกท่านจะพูดถึงคล้ายๆกันก็คือพูดถึงเรื่องอำนาจเป็นสำคัญเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงว่าความขัดแย้งในตัวเองเนี่ยนั่นคืออำนาจอย่างหนึ่งนะทุกคนก็คงเข้าใจแล้วว่าอำนาจในการตัดสินใจของเราเนี่ยที่มันขัดหรือแย้งกันมันก็ทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าความขัดแย้งเกิดขึ้นนะฮะไม่ว่าสถานภาพเป้าหมายหรือการแย่งชิงทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดอันนี้แหละครับก็เป็น keyword สำคัญ keyword หนึ่งที่นำไปสู่การขัดแย้งทางการเมืองที่เราจะพูดกันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูฮะว่าโดยสรุปฟังมาจาก 3 4 5 ท่านซึ่งเป็นนักคิดนัก sociology หรือนักสังคมวิทยาระดับโลกเนี่ยแม้แต่ระดับประเทศเนี่ยเขาคิดถึงเขาพูดถึงเรื่องความขัดแย้งกันยังไงนะครับความขัดแย้งเนี่ยโดยสรุปแล้วก็คงจะหมายถึงปรากฏการณ์ที่เกิดจากปฏิสัมพันธ์ของคนทั้งสองคนนะฮะที่มีความแตกต่างค่านิยมความคิดความเชื่อความสนใจมุมมองวิธีการผลประโยชน์เป้าหมาย จนไปถึงพฤติกรรมแสดงออกที่ไม่สอดคล้องไม่ลงรอยกันไม่ไปในทางเดียวกันนะครับจนกระทั่งนำไปสู่นะครับอาจนำไปสู่ความรุนแรง การวิวาททั้งทางวาจาทั้งการใช้กำลังทางกายทางใจหรือทางใดทางหนึ่งได้นะครับผม อันนี้คือความหมายของความขัดแย้ง